จี พี เอส Test Drive สนับสนุนโดย
Mazda สาม ใหม่ทำตลาดกับรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ตัวถังซีดานและแฮชแบ็ก โดยโมเดลนี้ถูกขึ้นลายผลิตที่โรงงาน เอ เอ ที จังหวัดระยอง ซึ่งต่างกับโฉมเก่าที่นำเข้ามาจากประเทศฟิลิปปินส์ ทั้งนี้ช่วงแรกของการประกอบ Mazda สาม ใหม่ จะใช้ชิ้นส่วนจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่ายกชุด ซี เค ดี กันมาเลย วันนี้พร้อมแล้วที่จะให้ท่านเป็นเจ้าของทั้งซีดานและแฮชแบ็ก ในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกก็แล้วแต่ความชอบและไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะคะ ตัวถังซีดานมาพร้อมรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยว สวยแบบไม่บันยะบันยัง ทั้งโคมไฟหน้า กระจังหน้า เส้นสายรอบคัน ไล่ตั้งแต่เสา A-pillar เสา C-pillar ไปจรดไฟท้าย โดดเด่นทุกมุมมอง ภายในจะเน้นโทนสีเบจสลับดำ ตัดกับ trim เมทัลลิกที่แต้มแต่งบริเวณพวงมาลัย คันเกียร์ ปุ่มควบคุม และแผงคอนโซลต่างๆ ซึ่งการตกแต่งภายในทำได้ทันสมัย มองภาพรวมแล้วสบายตา อุปกรณ์ต่างๆ จัดวางถนัดมือ ใช้งานง่าย ส่วนเบาะนั่งคู่หน้า โครงสร้างโอบกระชับ และสามารถปรับระดับสูงต่ำ เอนองศาได้ด้วยมือโยก Mazda สาม ใหม่ ยึดโครงสร้างพัฒนาจากโมเดลเดิม ดังนั้นในส่วนของมิติตัวถัง แม้จะดูอวบนูนขึ้น แต่ถ้ากางสเปคแล้วจะพบว่าระยะฐานล้อและความกว้างจะเท่ากับรุ่นเก่าไม่ผิดเพี้ยน เช่นเดียวกับเครื่องยนต์เบนซิน เอ็ม แซด อาร์ บล็อกเดิม ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ดี โอ เอส ซี สี่ สูบ สิบหก วาล์ว พร้อมวาล์วแปรผัน เอส วี ที ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แรงม้าเท่าเดิม แม้ขุมพลังไม่เปลี่ยน แต่ด้วยเกียร์ ห้า สปีดใหม่แบบ Active Adaptive Shift ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ใน อาร์ เอ็กซ์ แปด และ Mazda หก จะช่วยให้ประสิทธิภาพการส่งกำลังสู่ล้อหน้าทำได้ดีกว่ารุ่นเก่า การลองขับนอกเมืองทางยาวๆ เส้นทางกรุงเทพสระแก้ว เกียร์ชุดนี้ส่งกำลังได้ต่อเนื่อง แต่รอบก็ดีดสูงพอสมควร ในส่วนของอัตราเร่งนั้นมาแบบนุ่มเรียบ แต่ถ้าจะเรียกใช้ก็มาทันใจ จัดให้ไม่ได้ขาด การวิ่งทางเขาผ่านเนินโค้งเยอะ ก็แช่เอาไว้ที่ตำแหน่งเกียร์ดี ระบบจะทดหรือเลือกเกียร์ที่เหมาะสมในการขับขี่ ขณะเดียวกัน กรณีที่เลือกเล่นเปลี่ยนเกียร์เอง โดยใช้ Pedal Shift หลังพวงมาลัย เกียร์ก็ตอบสนองได้รวดเร็วและฉลาดเอาเรื่อง อย่างไรก็ตามส่วนที่ประทับใจและรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงชัดมากๆ คือช่วงล่าง ซึ่งใน Mazda สาม ใหม่ วิศวกร Mazda พยายามจะหาความสมดุลระหว่างความสปอร์ตกับความนุ่มสบาย และผลที่ได้คือความกระด้างน้อยลง รองรับแรงสะท้านจากพื้นถนนได้นุ่มเงียบ ได้ความรู้สึกซูมๆในโค้งหรือการขับความเร็วสูง ตัวรถยัง firm แน่นไม่มีอาการยวบย้อยสำหรับช่วงล่างหน้า MacPherson Strut โช้คอัพ คอยสปริง และเหล็กกันโคลง หลัง Multi-Link โช้คอัพ คอยสปริง และเหล็กกันโคลง ดูแล้วเหมือนจะเป็นโครงสร้างที่คุ้นเคย แต่ระบบรองรับของ Mazda สาม ใหม่ ถูกปรับให้มีเสถียรภาพมากขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นเก่า ไม่ว่าจะเป็นหน้าตัด subframe ที่หนาขึ้น เหล็กกันโคลงหน้าหลังยาวขึ้น และเพิ่มจุดยึดในหลายชิ้นส่วน เพื่อการรองรับอย่างสมดุลและแข็งแกร่ง ขณะเดียวกัน การพัฒนาโครงสร้างตัวถังและช่วงล่างใหม่ ยังส่งผลกับการเก็บเสียง ซึ่งภายในห้องโดยสาร Mazda สาม ใหม่ ถือว่าเงียบมากนะคะ เมื่อเทียบกับรุ่นเก่า ทั้งเสียงเครื่อง เสียงลมปะทะ หรือเสียงรบกวนต่างๆ จัดการได้ดี อย่างไรก็ตาม ถ้าขับความเร็วสูง จะมีเสียงยางบนพื้นถนน กรีดดังเข้ามานิดหน่อย ซึ่งเป็นผลมาจากการใช้ยาง รวมถึงลายดอกยาง ที่มาเจอถนนเมืองไทย ก็อาจจะมีเสียงดังบ้าง ทั้งนี้การขับความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในห้องโดยสารยังรู้สึกนิ่ง การทรงตัวเยี่ยม บวกกับพวงมาลัย ที่แม้จะหันมาใช้ระบบผ่อนด้วยแรงไฟฟ้าตามสมัยนิยม แต่น้ำหนักไม่เบาโหวง เหมือนรถขนาดคอมแพคบางรุ่น โดยการสั่งงานซ้ายขวา ตรงไปตรงมา หรือกรณีขับความเร็วสูง ยังบังคับได้อย่างเชื่องมือ ส่วนหน้าที่การห้ามล้อของดิสเบรกหน้าหลังทำได้ดีระดับหนึ่ง รู้สึกว่าเบรกหนึบ จับสัมพันธ์ทันใจกับน้ำหนักการกดแป้นเบรก แต่กระนั้นอาจต้องปรับความรู้สึกในช่วงแรก เพราะคนขับต้องเหยียบแป้นให้จมไปลึกหน่อย ถึงจะ แม้ยอดขายต่อปีจะไม่มาก แต่ Mazda จะเป็นรถยนต์ที่โดนใจผู้ใช้คนไทยในหลายๆวัย ดังนั้นที่ผ่านมาใน segment compact car เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Mazda สาม สามารถทำยอดขายเป็นอันดับหนึ่งค่ะ ไปได้ทุกทิศทั่วไทย อยากได้อะไรบอกเรามาค่ะ เราจัดให้รับจัดกิจกรรมแรลลี่และคาราวานทั่วประเทศ ด้วยราคาประหยัดสุดๆ ลองโทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง
โลกแห่งความสุข สนุกไม่รู้ลืม ชุ่มฉ่ำในทะเลเทียม ใหญ่ที่สุดในโลก สุดมันกับเครื่องเล่นมากมาย ได้ทุกวันที่สยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพ
นิสสันนาวาร่าใหม่พันแกร่ง แรงจัด ประหยัดจริง ครั้งแรกกับ Cruise Control ใหม่ในทุกมิติ นิสสันนาวาร่าใหม่ยอดรถปิกอัพคุณภาพพันแกร่ง แรงจัดประหยัดจริง
เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ Isuzu D-Max V-Cross
เข้มมันสะใจ ควิกรสต้มยำมันกุ้งควิกแสบแสบเข้าเส้น
ขอเชิญท่านผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคเงินที่บัญชีรักป่าช่วยช้างเขาอ่างรือในจังหวัดฉะเชิงเทราบัญชีกระแสรายวันธนาคารกรุงไทยจำกัดเลขที่บัญชี เก้า แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม สอง สี่ หก เก้า สาขาศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา เราสัญญาเราจะดูแลช้างป่าของคุณตลอดไป